ภายหลังจากที่ผู้นำประเทศไทยของเราอย่างพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะครับได้มีการออกโทรทัศน์แถลงอย่างเป็นทางการในการที่จะเปิดรับนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาประเทศไทย ภายหลังจากเกิดการระบาดเชื้อโควิด สิบเก้า อย่างหนักและต้องปิดประเทศไปนะครับ หนึ่ง พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นี้ประเทศไทยเราจะเปิดรับนักท่องเที่ยวอย่างเป็นทางการนะครับให้มาท่องเที่ยวได้อย่างเต็มรูปแบบนะครับหมายความว่าเข้ามาโดยไม่ต้องกักตัวครับภายใต้เงื่อนไขการฉีดวัคซีนครบโดสและตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ด้วยวิธี อาร์ ที พี ซี อาร์ จากประเทศต้นทางนะครับพอเดินทางมาถึงไทยตรวจซ้ำอีกหากไม่พบเชื้อสามารถจะเดินทางท่องเที่ยวได้ในประเทศไทยอย่างอิสระเสรีในทันทีนะครับ หลังจากที่มีการแถลงการเรื่องนี้ออกไปนะครับแน่นอนว่าสังคมก็วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักนะครับว่า เราพร้อมหรือยังที่จะเปิดประเทศต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างฉุกละหุกแบบนี้นะครับก็มองกันในสองแง่มุมครับหากเราไปถามในทางมุมเศรษฐกิจหรือว่าภาคธุรกิจการค้าเขาก็ยิ้มรับครับบอกว่าถึงเวลาแล้ว พร้อมที่จะ เปิดร้านค้าต่างๆนะครับเปิดธุรกิจไม่ว่าจะเป็นโรงแรมร้านอาหารให้บริการกับนักท่องเที่ยวอีกครั้งหนึ่งเพื่อจะฟื้นฟูเศรษฐกิจ หากเราไปถามในมุมมองของทางการแพทย์นะครับถามคุณหมอทางการสาธารณสุขเขาก็มองว่า น่าเป็นห่วงมากยังไม่น่าเป็นกังวลยังมีจุดด้อยจุดที่น่าเป็นห่วง และก็กังวลที่จะเกิดการระบาดระลอกใหม่ซึ่ง แน่นอนว่าภาระจะไปตกที่หมอและพยาบาลนะครับซึ่งก็บาดเจ็บสาหัสกันมาอย่างยาวนานครับแล้วก็ถูกสังคมวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักนะครับในเรื่องของว่าพร้อมหรือไม่นะครับทำไมถึงไปเปิดเออประเทศก่อนเปิดเรียนนะครับและฉีดวัคซีนเนี่ยครอบคลุมหรือยังนะครับบางคนเนี่ยเข็มแรกยังไม่ได้นะครับก็มีการวิพากษ์วิจารณ์ถึงการฉีดวัคซีนว่าเออเขาเนี่ยฉีดวัคซีน ดีกว่าเรา เอ็ม อาร์ เอ็น เอ แต่เราฉีดวัคซีนเชื้อตายต่างๆนาก็วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักนะครับโดยเฉพาะใน Twitter เนี่ยขึ้นเทรนด์กันอย่างที่ผ่านมาได้มีการรายงานไปแล้วนะครับและที่สำคัญที่น่าเป็นห่วงเลยก็คือหลายคนตั้งคำถามถึงศักยภาพของระบบสาธารณสุขของไทยว่า จะ พร้อมแล้วก็รองรับได้มากแค่ไหนนะครับไปดูข้อมูลจากดรอนันต์จงแก้ววัฒนาครับนักไวรัสวิทยาผู้อำนวยการกลุ่มวิจัยนวัตกรรมสุขภาพสัตว์และการจัดการศูนย์พันธุวิศวกรรมและก็เทคโนโลยีชีวภาพแห่งชาติหรือไบโอเทคนะครับ ดรอนันต์ออกมาให้ความเห็นเรื่องนี้ครับตั้งข้อสังเกตว่าถ้านักท่องเที่ยว เข้ามาประเทศไทยวันละ หนึ่งแสน คนเนี่ยครับเราจะตรวจ อาร์ ที พี ซี อาร์ ให้เขายังไงเพราะว่าเราไม่เคยทำได้ถึงเลยหมายความว่าถ้านักท่องเที่ยวเปิดปุ๊บแห่มาวันละแสนคน นะครับดรอนันต์เชื่อว่าตรวจไม่ได้แน่นอนครับเพราะว่าเราไม่เคยทำได้ หนึ่งแสน คนนะครับจะตรวจยังไงนี่ครับเช่นเดียวกับทางพลอากาศโทนายแพทย์อนุชจิตินันท์นะครับประธานราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทยก็มองว่าการตัดสินใจครั้งนี้ของรัฐบาลเนี่ยคงจะรับฟังเออมาแล้วจากหลายภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นทางภาคเศรษฐกิจและก็ภาคสาธารณสุขนะครับและก็เชื่อครับว่ารัฐบาลเนี่ยคงจะต้องรับผิดชอบในการตัดสินใจอย่างเต็มที่แน่นอนครับ แต่สิ่งที่น่ากังวลก็คือหากดูสถานการณ์เนี่ยในประเทศที่ยังไม่เท่าเทียมกันไม่ว่าจะเป็นในกทมปริมณฑลเนี่ยถ้าไปดูตัวเลขในพื้นที่นี้ก็จะลดลงตามลำดับนะครับหากไปดูที่ภาคใต้กลับเกิดคลัสเตอร์ขึ้นทุกวันแล้วก็ตัวเลขยังน่าเป็นห่วงอยู่นะครับ เช่นเดียวกับมุมมองอีกด้านของทางคุณหมอธีรวัฒน์เนี่ยครับเอ่อคุณหมอธีระเนี่ยครับวรธนารัตน์นะครับอาจารย์คณะแพทยศาสตร์จากจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับก็แสดงความเป็นห่วงครับว่าที่อื่นเนี่ยเขาเปิดประเทศกันเมื่อมีความพร้อมนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องระบบตรวจคัดกรองศักยภาพการตรวจได้มากแค่ไหนประชากรส่วนใหญ่รับวัคซีนครบสองโดสระบบตรวจสอบติดตามตัวนักท่องเที่ยวที่มีประสิทธิภาพแล้วก็สถานการณ์ระบาดเนี่ยไม่รุนแรงคุมได้ดีนะครับแม้หลายประเทศเปิดไปแล้วก็ต้องกลับมาปิดนะครับเนื่องจากว่าศักยภาพหลายๆอย่างเนี่ยไม่รองรับแล้วเสี่ยงจะเกิดสายพันธุ์ใหม่หากถึงเวลานั้นเนี่ยก็จะภาระก็จะมาตกที่ระบบกระทรวงสาธารณสุขแน่นอนนะครับขณะที่ด้านนายอนุทินชาญวีรกูลรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขก็มั่นใจครับว่าพร้อมระบบสาธารณสุขของไทยพร้อมที่จะรับนักท่องเที่ยวนะครับแล้วก็มีการเปิดเผยว่าอาจจะมีการเข้ามามากกว่าสิบประเทศที่นายกรัฐมนตรีได้แถลงการด้วยนะครับและที่แน่นอนก็คือหนึ่งธันวาคมจะเปิดรับเพิ่มมากกว่าสิบประเทศแน่นอนหนึ่งมกราคมจะเปิดเพิ่มแน่นอนครับและอีกอย่างก็คือหนึ่งธันวาคมเราจะเปิดสถานบันเทิงนะครับร้านเหล้าผับบาร์ที่นายกรัฐมนตรีได้แถลงการนะครับแต่ในแถลงการก็ไม่ได้ระบุเขาว่าจะเปิดระบุเขาว่าจะพิจารณาเปิดนะครับซึ่งแน่นอนครับว่าภาคธุรกิจก็รอคอยนะครับโดยเฉพาะยกตัวอย่างเช่นถนนข้าวสารนะครับหากเปิดประเทศไปปุ๊บแน่นอนครับว่าร้านเหล้าผับบาร์ถนนข้าวสารนะครับก็ต้องเปิดแต่จะเปิดยังไงครับเขาไม่ให้ขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ร้านเหล้าต่างๆยังเปิดไม่ได้นักท่องเที่ยวก็ส่วนมากก็มาที่ถนนข้าวสารเพื่อจะมาดื่มสังสรรค์นะครับมาทานข้าวก็ต้องสั่งเครื่องดื่มแอลกอฮอล์แล้วนะครับก็ยกตัวอย่างง่ายๆให้เห็นนะครับเนี่ยนะครับแล้วก็มีการตั้งคำถามถึง action plan ที่รัฐบาลจะบอกกับพี่น้องประชาชนบอกกับคนในประเทศว่าหากเกิดการระบาดขึ้นเนี่ยเราจะทำอะไรยังไงต่อไปนะครับวันนี้มีเพียงแค่คำกล่าวที่บอกว่าเราจะเปิดประเทศแล้วก็เราจะเปิดร้านเหล้าสถานบันเทิงในวันที่หนึ่งธันวาคมหนึ่งพฤศจิกายนเราจะเปิดประเทศหนึ่งธันวาคมเราจะเปิดร้านเหล้าแต่ไม่ได้มีการบอกครับว่าหากเกิดการระบาดขึ้นมา action plan ที่รัฐบาลจะรับมือตรงจุดๆนี้เนี่ยเป็นยังไงครับและที่สำคัญเลยก็คือในเรื่องของการเคอร์ฟิวพรกฉุกเฉินก็ยังคงมีอยู่นะครับเพราะฉะนั้นต้องจับตาในวันที่สิบสี่ตุลาคมนี้จะมีการประชุมสบคชุดใหญ่นะครับคาดว่าน่าจะมีการพูดคุยกันถึงเรื่องนี้พอสมควรเช่นเดียวกันครับอาจจะมีการคลายล็อกอะไรต่างๆตามมาก็ต้องติดตามสถานการณ์กันต่อไปครับวันนี้ก็สรุปมาให้ฟังในเรื่องของเมื่อนายกประกาศเปิดประเทศครับเรื่องราวทั้งหมดก็เกิดขึ้นประมาณนี้ครับข่าวไวไทยนิวส์ครับคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคมครับ